กอดรัด Field Trip คุณนุ๊กสุทธิดา น้องปิ๊ปโป้นะครับ พาทั้งคู่เนี่ยที่นี่เลย Amior Cafe and Floriste ที่มีกิจกรรมเตรียมมาให้พวกเราทำด้วย
ใช่ครับ
ขนมยังไม่เคยทำด้วยกันเลยค่ะ มีแต่แม่ทำอร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินก็ต้องกินค่ะ
ทำไม่ทำอร่อยไหมลูก
คอนก็ไม่นะครับ
บางครั้งก็ไม่นะครับ ช่วงจริงหรือไม่จริง ลูกรักติดเกมขั้นสุดจนแม่เนี่ยต้องงัดมาตรการเด็ดมาต่อรอง
แบบถ้าเราทำเงินกับเกมไม่ได้ สอง ปีไม่ให้ สอง ปี ต้องเลิกเล่นเกม
คนอย่างนุ๊กสุทธิดา ทะเลยังเรียกแม่ งกทุกบาททุกสตางค์จริงหรือไม่จริง
พี่นุกให้เงินลูกไปโรงเรียนวันละสี่สิบบาท
อ้าวทำไมอะคะไม่ได้เรียกว่างก เรียกว่าสมเหตุผล
เออคุณพ่อคุณแม่ชอบโชว์หวาน จนลูกพาเลี่ยนกับความรัก
มาม่ากับ daddy ทะเลาะกันไหม
ทะเลาะครับ
อ้าว
ปิ๊ปโป้เนี่ยเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่เลยใส่ใจคุณแม่น้อยลงมาก
ผมใส่ใจแม่ตลอดครับ
โอ้ย อยู่เป็นนะคนนี้
เออ
อ้าว น่ากินทั้งนั้นเลย
อันนี้ก็คือยำถั่วพูนะครับ ซึ่งเป็นยำถั่วพูที่ใช้แม่ประนอมด้วย
พี่เลี้ยงลูกยังไงให้ลูกติดแบบนี้อะคะ
คือเราเลี้ยงเขามาคนเดียวอะสุดท้ายเขาก็รู้ว่าไม่มีใครก็มีเราคนเดียวนะ
กอดรัด Field Trip.